สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้ผมก็จะมาจัด 10 อันดับสถานที่ลับที่คุณอาจจะยังไม่เคยเห็นในเกม GTA ภาค 3 นะ ถ้าใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะ ส่วนใครที่ชอบอันดับไหนนะก็สามารถเม้นบอกเป็นตัวเลขที่ด้านล่างใต้คลิปได้ เดี๋ยวผมจะมากดหัวใจขอบคุณให้กับทุกคนนะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยแล้วกันนะฮะ สำหรับสถานที่แรกในคลิปนี้เดี๋ยวผมขอเลือกที่เบาๆหน่อยแล้วกันนะ แล้วก็เป็นสถานที่ที่ทุกคนนะอาจจะคิดว่ามันเข้าไปง่ายที่สุดแล้วนะฮะ มันก็คือสนามกีฬานั่นเองนะฮะ แต่ว่าในคลิปนี้เราจะพาทุกคนนะฮะ ไปยังข้างในแล้วก็เจาะลึกเลยนะฮะว่าด้านในมีอะไรกันบ้างนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูสนามกีฬาหน่อยแล้วกันนะฮะว่าด้านในมีอะไรอยู่บ้างนะฮะ แต่ถ้าว่าเราเข้าไม่ได้นะ วิธีเข้าของผมก็คือ วาร์ปเข้าไปเลยนะฮะ เรามีพลังวิเศษนั่นเองนี่เลย เราสามารถเข้ามาได้แล้วนะฮะ โอ้โห นี่ไง สนามกีฬาที่ทุกคนนะฮะอาจจะเข้ามาไม่ได้นะ แล้วก็เดี๋ยวหยุด ก็คือถ้าสมมติว่าเราเข้ามาในสนามกีฬานะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็จะเป็นเหมือนผมนี่แหละนะฮะ เราก็จะวาร์ปลงไปด้านล่างเลยนะ ส่วนสนามกีฬานะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะฮะ นี่ผมดู เอาให้ดูจากด้านบนแล้วกันนะฮะ นี่เลย มันจะเป็นประมาณนี้นะฮะ แต่ว่าเราสามารถที่จะเดินด้านล่างได้อยู่นะ แต่ว่าเราจะต้องมาตรงกลางตรงนี้นิดนึงนะฮะ นี่ตรงนี้นี่ไง เอ้า ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาอีกรอบหนึ่งนะฮะ นี่เลยนะฮะ ถ้าเรามายังสนามกีฬานะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะฮะ มันจะเป็นแบบนี้แหละนะฮะ <laughs> เราจะ ไม่สามารถที่จะเดินบนสนามหญ้าได้นะฮะ โอ้โห สถานที่นี้เป็นสถานที่ ที่แปลกมากๆเลยนะฮะ และสำหรับสถานที่ต่อไปนะ ก็จะเป็นเรือบรรทุกสินค้าตรงนี้นั่นแหละนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันมีทางเข้าหรือเปล่านะ แต่ว่าเราสามารถที่จะเข้าไปยังเรือบรรทุกสินค้าตรงนี้ได้นะ แต่ว่าถ้าดูแล้วนะ ไม่รู้มันจะเข้าทางไหนนะว่าป่ะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปนะฮะ ตอนนี้กำลังหามุมเจ๋งๆอยู่นะ นี่เลยป่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยแล้วกันนะฮะ อุ้ยเดี๋ยวหมุนเข้าไป ฟึบเข้าให้ นี่ไง เราสามารถ เอาเดี๋ยว <laughs> เราสามารถที่จะเข้ามาด้านในได้นะ แต่ด้านบนเมื่อกี้เราเห็นอะไรป่ะ และนี่ก็จะเป็นสถานที่ด้านในนั่นเองนะฮะ อุ้ยเราสามารถเดินได้อยู่นี่หว่า นี่เลยนะฮะ อู้ สวยงามมากนะฮะ ก็จะมีเรืออยู่ตรงนี้นะ แล้วก็จะเป็นเรืออยู่ฝั่งนั้นนะ นี่เนี่ย ตรงนี้ นี่ไง มีเรืออยู่ 3-4 ลำนะฮะ แล้วก็มีอีกลำหนึ่งที่มันอยู่ด้านในนะ สถานที่ต่อไปที่ทุกคนอาจจะมองข้ามไปนะฮะ มันก็คือสะพานนี่แหละนะ ไอ้ตัวยกตรงนี้นะฮะ มีใครหลายคน ลองอยากเข้าไปดูด้านในปะ ว่ามันมีเครื่องหรือว่ามีอะไรอยู่นะ หลายคนอาจจะยังไม่เคยเข้าไปด้านในเนาะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปด้านในดูนะว่ามีอะไรอยู่ด้านในนะ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นมุมอยู่ด้านในนะฮะ แต่สังเกตดูนะฮะ มันจะมีเหมือนช่องว่างอยู่นะ 2 ช่องนะฮะ ไม่แน่ใจว่าเป็นช่องอะไรนะฮะ แต่ว่าด้านในไม่มีอะไรอยู่เลยนะ รูปลักษณ์เหมือนตู้คอนเทนเนอร์เนาะ ประมาณนั้นนะฮะ แต่ว่าเราไม่สามารถยืนบนนั้นได้นะฮะ โอ้ยเดี๋ยว สำหรับสถานที่ต่อไปครับคงเป็นที่ไหนไม่ได้นะ ที่ทุกคนอาจจะสงสัยนะฮะว่าด้านในของที่พักของเรานะฮะ มันมีอะไรอยู่บ้างนั่นเองนะฮะ เราสังเกตจากตรงนี้นะ ก็จะมีทีวีอยู่นะ แล้วก็ด้านใน มันจะมีเหมือนตู้ไมโครเวฟที่มันอยู่บนเครื่องซักผ้านะ แล้วก็จะมีเตาแก๊สด้วยนะฮะ ประเด็นก็คือ <laughs> แกนอนตรงนี้ใช่ป่ะ ตื่นมาแล้วทำกับข้าวอยู่ปลายเตียงเลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> หรือยังไง ถ้าเราสงสัยเราอาจจะต้องเข้าไปดูข้างในนะฮะ นี่เลย อุ้ย จริงด้วยว่ะ อันนี้เป็นเตาแก๊สนะฮะ แล้วก็จะมีตู้ไมโครเวฟ มีตู้ไมโครเวฟที่อยู่บนเครื่องซักผ้านะฮะ นี่เลย และอีกสถานที่หนึ่งนะที่คุณไม่มาไม่ได้นะฮะ ก็คือดาดฟ้าของคาสิโนนี่เองนะฮะ นี่เลย โอ้ย ด้านบนนี่มันสวยงามมากเลยนะฮะ นี่เลย มันก็จะมีประติมากรรมต่างๆนะ มีต้นบอนไซด้วยนะ ออกแบบแนวจีนนิดนึงนะเนี่ย แล้วก็จะมีสระน้ำด้วย ลงเล่นหน่อยเป็นอะไรไปเนี่ย อ่ะเดี๋ยว <laughs> สระน้ำน้ำแข็งหรือเปล่าเนี่ย เอ้ย เอ้า นี่มันสระน้ำน้ำแข็งชัดๆนะฮะ เราเดินบนสระน้ำได้ด้วย นี่ แล้วก็จะมีสถานที่สวยงาม เดี๋ยวตก <laughs> เอ้า อยู่ดีๆผมก็ตกลงมาด้านล่างเนี่ย ที่นี่ที่ไหนเนี่ย เอ้า อุ้ย นี่มันห้องลับชัดๆนะฮะ แล้วก็จะมองเห็นด้านบนด้วยนะ สวยไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ สถานที่นี้ถ้าใครไม่มาถือว่าพลาดนะฮะ นี่เลย อ่ะ เอาตกลงไปอีกแล้ว <laughs> สำหรับอันดับต่อไปนะ ก็จะเป็นตึกที่ยังสร้างไม่เสร็จนั่นเองนะฮะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะฮะ ว่าในสถานที่นี้มีอยู่ห้องห้องหนึ่งนะ ที่เราสามารถเข้าไปเดินได้นั่นเองนะฮะ นี่เราลองสังเกตดูนะฮะ ถ้าเราอยู่ไกลๆนะ เราจะมองไม่เห็นเลยนะฮะ นี่ผมจะให้ดูอีกรอบแล้วกันนะ นี่ถ้าเราอยู่ไกลๆเราจะมองไม่เห็นเลยว่ามีห้องไหนที่เราสามารถเข้าไปได้ และมันมีพวกของต่างๆอยู่นะ แต่ว่าถ้าเราดูใกล้ๆ มาดูใกล้ๆ นี่มันจะมีห้องห้องหนึ่งนะที่เราสามารถเข้ามาเดินได้นั่นเองนะฮะ นี่ มันจะเป็นห้องก่อสร้างนั่นแหละนะฮะ แต่ว่าห้องนี้เราต้องมาใกล้นะ เราถึงจะสามารถมองเห็นมันได้นั่นเองนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วกัน ถ้าเราอยู่ไกลๆนะ ประมาณไหน ฟึบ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  นี่ ประมาณนี้มองไม่เห็นแล้วนะ นี่ ถ้าเราไม่เข้าไปใกล้ๆนะ เราจะมองไม่เห็นเลยนะฮะ ห้องนี้เป็นห้องที่ซ่อนอยู่ในเกมนั่นเองนะฮะ สำหรับสถานที่ต่อไปนะ ทุกคนอาจจะมองข้ามไปนั่นเองนะ มันคือสถานที่ในเมืองที่2นะ ถ้าใครจะมานะฮะ เราลองสังเกตตึกหัวแหลมๆตัวนี้ไว้นะฮะ นี่ตึกตัวนี้นะ นี่ทุกคนน่าจะ เห็นมันได้ชัดนะในเมืองที่2นะ นี่ แล้วก็สถานที่ที่ว่านะ มันก็จะอยู่ตรงนี้เลย นี่ตามผมมา มันจะซ่อนอยู่ตรงนี้นะ ฟึบเข้าให้นี่ไม่ได้ลงหมอดนะอันนี้ของจริงนะฮะนี่ช่อง JOETHz ไม่ขี้โม้เด็ดขาดนั่นเองนะฮะเดี๋ยวมาดูก่อนตอนนี้ผมเหลือพลังแค่1เท่านั้นนะฮะถ้าผมลงแรงเดี๋ยวพระเอกจะหลับแบบซาตินนะฮะโอเคตอนนี้เราสามารถที่จะเข้ามาด้านในตรงนี้ได้แล้วนั่นเองนะฮะก็จะเป็นการ ตกแต่ง สไตล์ญี่ปุ่นอีกแล้วครับท่านแล้วก็จะมี บ้านใครไม่รู้เอาไม่ใช่บ้านนี่หว่าเฮ้ย อุ้ยเฟี้ยวมากเลยว่ะตรงนี้นะเอาเดี๋ยวเราเดินเข้ามาด้านใน <laughs> เราเดินเข้ามาด้านในได้นะแล้วก็ตรงนี้ มีลู่วิ่งด้วยโอ้โหออกกำลังกายแบบชิวๆนะฮะโอ้โหมันช่างเท่เหลือเกินนะเนี่ยแต่ว่าเรา เดินมาครึ่งตัวแบบนี้ได้ไงเนี่ยอุ้ยวิวสวยมากว้า มาดูตรงสระน้ำตรงนี้บ้างแล้วกันนะฮะมีสระบัวด้วยนะฮะว้าว สระบัวแบบสวยๆเลยนะฮะสถานที่นี้น่าจะเอาไว้ เป็นฉาก cutscene นะผมคิดว่านะฮะนี่เลย เอาเดี๋ยว ผมว่าจะเดินข้ามบันไดแบบเท่ๆนะแต่เดินทะลุบันไดเฉยเลยนั่นเองนะฮะ อ่ะสำหรับใครที่อยากจะมาสถานที่ตรงนี้นะก็ลองมาได้นะอยู่เมืองที่2นะจุดแลนด์มาร์กนะฮะเราดูจากไอ้ยอดเขาตรงนี้นะไม่ใช่สิไอ้ตึกสูงๆตัวนี้แหละมีตึกเดียวนะฮะแล้วก็อยู่ใกล้ๆกับตึกใหญ่ๆสีดำๆตัวนี้นั่นเองนะเป็นตึกที่สูงที่สุดในเกมนะมั้งผมคิดว่านะ สำหรับสถานที่ต่อไปครับก็จะเป็นสถานที่ลับสุดยอดและกันนะฮะตรงสถานที่นี้นะฮะหลายคนน่าจะเคยมานะตรงนี้ก็จะเป็น ตึกที่เอาไว้จอดรถสูงๆนะแล้วก็ฝั่งนี้นะฮะก็จะมีพวกร้านล้างรถเปลี่ยนสีอะไรก็ว่าไปนะฮะตรงนี้ผมคิดว่า น่าจะมีใครหลายคนมาแล้วล่ะนะแล้วก็จำสถานที่นี้ได้นะอยู่เมืองที่2นะผมไม่รู้จะเปิดแผนที่ยังไงนะภาคนี้เปิดแผนที่ไม่ได้ <laughs> วัยรุ่นเซ็งเลยนะฮะมันก็จะมีอยู่ห้องห้องหนึ่งนะตรงนี้นะเราสามารถที่จะเข้าไปดูได้เองนะฮะนี่เลยอุ้ย ผมเข้ามาในห้องที่ไหนไม่รู้นะเนี่ยเฮ้ย นี่เลยเราสามารถเข้ามาในห้องแห่งนี้ได้นั่นเองนะฮะแต่ไม่มีอะไรนะในห้องแห่งนี้มีหลอดไฟอยู่อันนึงนะฮะ เอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้นะประตูตรงนี้ก็เปิดไม่ได้พระเจ้าช่วยมีประตูแต่เปิดประตูไม่ได้ดูหน่อยสิมีอะไรข้างในประตู เฮ้ยมีแผนที่สีเขียวอยู่ข้างในโอ้โหแล้วก็วาร์ปมายังสถานที่ไหนไม่รู้นะเนี่ยอุ้ย และสำหรับสถานที่ต่อไปครับหลายคนน่าจะอยากรู้นะว่าในอุโมงค์แห่งนี้นะฮะ มันสามารถเข้าไปได้หรือเปล่าแล้วก็ในสถานที่ในอุโมงค์นะฮะมันมีอะไรอยู่บ้างเองฮะป่ะถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยแล้วกันนะตอนนี้เราสามารถเข้ามาด้านในได้แล้วนะฮะ ทำไมเราเข้ามาง่ายจังแล้วก็เดินมาดูนะเอาเดี๋ยวหลุด ด้านในนะฮะมันก็จะเป็นทางตันนั่นเองนะฮะโอ้โหคุณพระช่วยหลอกดาวนี่ว่าโธ่ไม่มีอะไรอยู่ด้านในนะแล้วก็ฝั่งนั้นก็จะเป็น Ghost Town นั่นเองนะที่ผมพาไปดูนะ นี่มาดูด้านหลังแล้วกันนะ อันนี้ก็จะเป็น เครื่องยืนยันเลยนะฮะว่าอุโมงค์แห่งนี้มันสุดแค่นี้นะฮะเขาสร้างไว้ทำไมเนี่ย <laughs> และในที่สุดก็ถึงอันดับที่1กันแล้วนะสำหรับอันดับที่1ผมขอยกให้กับสถานที่ซ่อมรถนะหรือว่าเป็นกาลาดซ่อมรถเนาะ ก็จะอยู่ในเมืองที่1นะเราลองสังเกตจากแผนที่นะฮะมันก็จะเป็นชุมชนของพวกโรงงานต่างๆนะแล้วก็จะมีป้ายสีเหลืองๆตรงนี้แหละนะเราสามารถเข้าไปด้านในได้นะป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในเลยนะฮะนี่เลย สำหรับด้านในนะฮะ จะมีรถคันนี้จอดอยู่ด้วยและประเด็นก็คือเราไม่สามารถขับมาได้นะฮะมันมีไว้ทำไมเนี่ย <laughs> และสถานที่นี้ไม่ได้ลงหมอดนะฮะเป็นสถานที่จริงนะฮะนี่เลยอุ้ย ผมก็เพิ่งเคยเข้ามาครั้งแรกนี่แหละนะฮะ นี่ด้านบนน่าจะไม่มีอะไรอยู่แล้วนะฮะ อุ้ยคุณพระช่วยสวยงามมากนะฮะ นี่ผมชอบไอ้นี่ว่ะนี่แต่มันขึ้นไม่ได้นะฮะโอเค ก็จะประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้นะฮะส่วนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามก็ด้วยแล้วกันนะฮะก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม